ครับสวัสดีครับชบกับช่องบ่าวภู ชาแนล เนาะนะครับ วันนี้นะฮะก็อยู่ที่ งานทุ่งศรีเมืองเป็นวันที่สองเนาะนะครับเนาะ ผมมาทำอะไรที่นี่นะครับ วันนี้ก็มาทำงานเนาะนะครับหนึ่งถึงสิบสองนะฮะ ก็พักนะครับก็พักกินข้าวเนาะนะครับผม ผมมานะครับ เอฟ ซี เออ เสื้อผมเนี่ย เลอะนะครับ ก็เป็นทำงานที่ร้านซูชิเนาะนะครับ ตอนนี้ก็มาพักกินข้าวหาอะไรกินนะครับเนาะคนก็บรรยากาศตอนนี้ก็คึกคืนนะครับมาคนเยอะแยะเลยนะครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวผมก็จะให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับผม คึกคืนมากนะครับ ว้าวตอนนี้ผมสั่งส้มตำอยู่เนาะนะครับผมหิวข้าวมากผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับ ก็มาทำงานประมาณสิบโมง อ่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่นะครับเป็นอย่างไรนะครับบรรยากาศวันที่สองนะเนี่ยนะครับ อ่ะเรารอ ใช่จานครับผมอ่า มีข้าวเหนียวครับ ครับผม โอเค เราไปหาข้าวเหนียวกัน ก็รอส้มตำร้านนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็คือ ขนมจีนผลไม้นะครับ แต่ว่าผม เราก็มีกับข้าวนะครับ ตับไก่นะฮะแล้วก็ส้มตำนะครับ หลังจากแบบว่า อ่า จากนะครับพักกินข้าวเนาะต้องขออนุญาตนะครับพี่เขามาพักกินข้าวนะฮะไม่ไหวนะครับกินข้าวตั้งแต่ ไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ จนถึงตอนนี้นะฮะหิวมากก็เลยต้องออกมานะครับ กินเสร็จแล้วก็เข้าไปกินใหม่ มาก
ครับ ออกรายการทีวีบ้างไป ถอดมงคลให้ลูกหลาน
ดูหลังร้านนะครับ มาทำงาน
ชัยชนะ รองวัสดุ
ก็เลิกงานแล้วนะฮะก็ มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเลิกงานประมาณเที่ยงคืนเนาะนะครับก็ กำลังจะกลับห้องนะครับโอ้หน้าครับพับเพียเลยเข้างานตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะฮะก็ เลิกงานเที่ยงเที่ยงคืนเนาะนะครับโอ้นี่หิวข้าวมากนะครับก็ต้องได้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะฮะข้างทางนะครับ เอฟ ซี เนาะ เหนื่อยมากนะครับอืม เพลียมากนะครับเราก็ที่แรกนะฮะกะว่าจะกลับไปห้องแล้วก็ไปนอนแต่ว่าทนความหิวไม่ไหวนะครับก็เลยต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ร้านนี้เนาะ ก็เที่ยงคืนกว่าๆแล้วแหละนะครับต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเนาะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมสั่งไปแล้วนะฮะผมสั่งไปแล้วนะครับอ่า เปิดดึกอยู่นะฮะนี่นะครับบรรยากาศ เข้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะนี่ผู้คนนะครับอืม อ่า ได้แล้วเนาะเราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวกัน นะครับผมก็จะมาปรุงก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เด็กๆนี่แหละนะครับเหนื่อยมากนะครับผมก็ต้องกลับไปเนาะกลับไปนอน เลิกงาน ยูทูบ ผมไม่มีรายได้นะครับผมก็ต้องมาหา รายได้จากการทำงานนะครับผม ถ้ารอให้ YouTube อย่างเดียวคงจะ อดตายเป็นแน่นะฮะ ดันด้นมาทำงานนะฮะผมไม่อยากจะอยู่เฉยๆเนาะนะโดยที่ไม่มีรายได้นะครับผม อืม นะ สม
ลุงจะลุงจะให้ซื้ออะไรลุงบอกมา
เหนื่อยมากนะครับ ตอนนี้ผมโอ้เหนื่อยนะโอเค เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากๆ วันแรกนะนะมาวันแรกจะเป็นยังไงไม่รู้โคตรสภาพเลย ได้ทำอะไรนะฮะ ผมก็ทำงานที่ร้านซูชินะฮะ ก็ อ่ะได้ปั้นข้าวเนาะใช้เครื่องปั้นข้าวเนาะวิธีการทำงานของผม ล้างถ้วยเอ่อล้างภาชนะอ่าตบท้ายนะครับล้างภาชนะตอนเลิกงานนะฮะ ก็ ล้างทุกอันนะฮะ อืม
แล้วแม่ละ จะพาไม่ค่อยสบายช่วงนี้นะ ซื้อยาอะไรนะแม่พอซื้อยาบำรุงตับบอก
อยู่ขึ้น อ๋อ
ลุงจะกินไหมล่ะเราไปซื้อให้
อืม
ใช่ เดี๋ยวพ่อเดือนก็ถึงแล้วปีนาถึง นี่ไงพ่อเดือนนอน
อืม
น้ำเมื่อย
อืม
เอาจริงแต่ว่า
อืม
เอาขาหมูใส่กล่องหนึ่ง
อืม ครับ
สั่งเลยครับ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ของผมห้าสิบค่ะ
อืม
คนดังๆเลย คือร้าน พวกอันเซี่ยวมันก็ต้องขนมไทยนี่
เฮ้ยมา
คุกกี้ไส้สับปะรดอร่อย
เข้ามา